เปิดแล้วสวนเงาะและทุเรียนโชคไสวบ้านพืชอุดม ตำบลบุเปือย อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี นายอนุชิตอุปถัมภ์ เกษตรกรผู้ประกอบการสวนผลไม้ท้องถิ่น เปิดสวนโชคไสว ตั้งอยู่ที่บ้านพืชอุดม ตำบลบุเปือย อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี โดยเปิดจำหน่ายผลผลิตเงาะพันธุ์โรงเรียน และทุเรียนแก่ประชาชนทั่วไปตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา สวนโชคไสวมีพื้นที่รวมทั้งสิ้น สิบเก้า ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ปลูกทุเรียนจำนวน สี่ ไร่ และพื้นที่ปลูกเงาะจำนวน สิบสาม ไร่ ปัจจุบันมีต้นเงาะประมาณ สามร้อย ต้น ให้ผลผลิตได้จริงราว สองร้อยห้าสิบ ต้น ซึ่งในปีนี้ผลผลิตมีคุณภาพดีอย่างต่อเนื่อง คาดว่าจะสามารถจำหน่ายได้ตลอดฤดูกาล โดยมีการจำหน่ายทั้งในรูปแบบขายหน้าสวน จำหน่ายส่งให้พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ และจัดส่งผ่านทางไปรษณีย์แก่ลูกค้าที่สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ ราคาจำหน่ายหน้าสวนอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ส่วนการจัดส่งทางไปรษณีย์จะมีค่าบรรจุภัณฑ์ในราคากล่องละ ห้าสิบ บาท ทั้งนี้ทางสวนเปิดให้ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาชม หรือสั่งซื้อผลผลิตได้ทุกวัน โดยไม่มีวันหยุด ผู้สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ เจ็ด หก สาม เก้า ห้า หรือเดินทางไปยังสวนเงาะโชคไสว หมู่บ้านพืชอุดม ตำบลบุเปือย อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี
พ่อชื่อคุณพ่ออนุชิตอุปถัมภ์
เป็นเจ้าของสวน
เป็นเจ้าของสวนเงาะโชคไสว
พ่อปลูกมาจักปีแล้วคะ
ปลูกมาได้สามสิบปีแล้วครับ
อืม มีเนื้อที่เท่าไหร่คะปลูกนี่
เนื้อที่ตัวนี้สิบเก้าไร่
เงาะอย่างเดียว
ทุเรียนสี่ไร่นอกนั้นเงาะเบิดในจำนวนเนื้อที่สิบเก้าไร่
ค่ะ ค่ะ สามสิบปีนี้ผลผลิตเงาะเป็นจั่งใดแหน่คะพ่อ
ก็ ถือว่าดีอยู่ครับ
ขายได้ทุกปี
ขายได้ทุกปี
ค่ะ แล้วปีนี้ผลผลิตเป็นจั่งใดคะ ดีกว่าทุกปีบ่หรือว่าจั่งใด
ก็ก็ ก็ถือว่า ท่อๆกันกับทุกปีนั่นแหละครับ
ค่ะ
แต่ว่าปีนี้ราคาจะดีกว่าทุกปีแน่จักหน่อย
อืม ช่วงเงาะออกนี่เดือนใดคะ
ของผมออกวันที่สิบสามพฤษภาเปิดสวนวันที่สิบสามพฤษภาก็เก็บมาเรื่อยๆทุกมื้อ
ค่ะ
เก็บทุกมื้อทุกมื้อเพราะท่านได้หยุดจักมื้ออยู่ตั้งแต่เปิดสวนมา
ค่ะ แล้ว
ครับวันที่สิบสามพฤษภาพอเปิดสวนขายก็ขายมาทุกมื้อขายเรื่อยๆ
ค่ะ
ส่งพ่อค้าแน่
อืม
ขายแพ็กกล่องแน่ส่งไปรษณีย์แน่
ขายออนไลน์เนาะ
ครับขายออนไลน์
โลละจักบาทคะ
ออนไลน์เนี่ยพอส่งห้าสิบบาท
ถ้าหน้าสวนล่ะพ่อ
หน้าสวนก็ สามสิบห้าให้พ่อค้าขึ้นรถไปขายนะ
อื ม ค่ะ อืม เป็น เป็นเงาะพันธุ์อิหยังเนาะคะพ่อ
ปะงอพันโรงเรียน
ค่ะ เรา เราเปิดให้ลูกค้าได้เข้ามาเยี่ยมชมสวนบ่คะหรือจั่งใด
ก็ก็แล้วแต่คันเพิ่นขอก็ให้เขาแต่เพิ่นบ่นี่ก็บ่เป็นหยังก็ขายไปทุกปีนะ
อืม ค่ะ
ในเมื่อเราเปิดสวนแล้วถ้าลูกค้าต้องการเข้ามาก็ให้เขามาก็บ่ได้ว่าหยังเพิ่นอยากเข้าก็เข้า
แค่อยากมาเที่ยวสวน
บ่บ่ปิดกั้นบ่กีดกันนะ
ค่ะ
พี่สไตล์อยู่ผู้ใดสนอกสนใจสวนเงาะโชคไสวก็ขอเชิญครับ
ค่ะ อยู่บ้านหยัง
เริ่มเปิดสวนและบ้านพืชอุดมครับตำบลบุเปือยอำเภอน้ำยืน
อืม พืชอุดม
ครับบ้านพืชอุดมตำบลบุเปือยอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
โทรสั่งออนไลน์เฟซหยังคะพ่อ
สวนเงาะโชคไสวเลยครับ
หรือเบอร์เบอร์โทร สวนเงาะโชคไสว
ครับ
เบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ด สองสี่เจ็ด หกสามเก้าห้า
ค่ะ เปิดเงาะโชว์คุณลูกค้าแหน่พ่อจักหน่อย <laughs> นี่บักเงาะเรา
ศูนย์แปดเจ็ด สองสี่เจ็ด หกสามเก้าห้า
นี่บักเงาะเป็นแบบนี้เลย โอเค ได้